วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ PETKIT Lint Roller นะคะ พวกเสื้อผ้าเวลาเราอุ้มแมวแล้วขนมันจะติด ทาสแมวต้องมี ดูหน้าตากันก่อนดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เทนเทน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ แค่นี้เลยเรียบๆ ทีนี้เราก็ลองมาแกะตรงนี้ดูนะคะ ชึบ แล้วเราก็มันจะมีปุ่มตรงนี้ให้กด จึ๊ด เทนเทน ตรงนี้ก็คือแกะสติกเกอร์ แล้วก็เปิดใช้งานได้เลย นี่เราก็ลองมารีดกับเสื้อของเราหน่อยนะฮะ เพราะว่าวันนี้เราอุ้มแมวมาทั้งวันเลย เข็มก็จะมีขนติดเสื้อมา แล้วก็เอามาเก็บตรงนี้ได้ ไม่เปื้อน และที่เหลือตรงนี้มันคืออะไร เราก็มาเปิดดูนะคะ นี่ในกล่องจะเป็นอย่างนี้นะคะ เอาไว้ใส่ชุดสำรองได้ จะได้ไม่ต้องเดินหาให้มันอยู่ที่เดียวกัน นี่นะคะ ก็จะดูแบบว่าเรียบร้อยสวยงาม ชึบ นี่ ด้านล่างก็คือจะมียางมาเพื่อให้แบบวางแล้วก็แนบสนิท ตรงนี้รูดมา ก็ถ้าต้องการแกะ ชึบ ลอกไปได้เรื่อยๆ เป็นอันใหม่พร้อมใช้ขอบคุณนะคะ